บังตัดโจสักกิ้วแล้วบังตัดโจสักกิ้วแล้วมึกห้อมมึกห้อมห้อมมาบังกาวบังกาวนี่ห้อมมามึกนี่
ครับเราตุ้มแรก
บังกาวมาแล้วจอดใส่ช่วยใส่ช่วยตัวนี้12 ชีวิตแต่อยู่บนเรือเราต้องคว้าความว่างไว้กับความอุดมสมบูรณ์ของตองทะเลตรังนะ หมึกสดๆกลางทะเลสดวันนี้ต้องลงไปกินในเล่แล้ว
พร้อมแน่นอน
สวัสดีครับตอนนี้ปีตันและก็ทีมงานโยกกลางท้องทะเลตรังครับตอนนี้เราโยบนเรือไต่เก้าเจ้าทะเลครับวันนี้ไต่เก้าไม่ได้มาแต่ว่าปีตันขับมาเองเลยก็คือว่าเราลักเรือมาครับ <laughs> ลักเรือไต่เก้ากับปีล่วงคนวางแฟน
ผมจะจากมอนมันไม่เหยียบมันเจียบตีแรงขึ้นการมันติดเรื่องมากัน
อ๋อนะ
ผมไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ตอนนี้ไต่เก้ากำลังหาเรือใหญ่กันแล้วอ๋อนัวมาแล้วตามมาแล้วไต่เก้าตามมาแล้ว
ไปนะมานะมานะ
โอ้
มือแล้ว
ไต่เก้าตามมาเรือเราได้ลักเรือมาแล้ว นี่ครับไต่เก้าเจ้าทะเลครับนะ
ว่าเราเพื่อเรียกใจหลักเรือแล้ว คือตายเรือไปยิงกันแล้ว
วันนี้เราจะจัดทริปเรียกว่าทริปใหญ่แห่งปีเลยครับวันนี้เป็นทริป2 วัน 1 คืนแต่เราจะมา ทำอะไรกันไม่รู้กลางทะเลคือมีกิจกรรมมากมายจริงๆเราจะไปที่เกาะหลาวเหลียงกันครับเกาะที่เป็นสวงสวรรค์แห่งท้องทะเลตรังเลยสวรรค์จัดๆเลยนะเกาะหลาวเหลียงในเพราะว่ามันไม่มีคนนะเหมือนกันนะ นึงก็คือไม่มีคนซึ่งเป็นเกาะส่วนตัวของพวกเราตัวเดียวซึ่งวันนี้เราไม่ได้ป้าอาหารการกินได้แต่ว่าเป็นแบบว่าเป็นชิ้นเป็นนั้นมาแล้วเราจะให้ไต่เก้าป้ามาเอาชีวิตรอดนะและที่ว่าไต่เก้าเจ้าทะเลจะป้าเรารอดไหม
ไม่เบื่อเกี่ยวกันเลยมั้ง
อันนี้ <laughs> ที่ฝากความหวังไว้มีอยู่ไม่กี่คนครับมีพี่ล่วงแกคนหนึ่งพี่ล่วงแกจะทำหน้าที่ตกปลาหรือว่าตกอะไรก็แล้วแต่นะแล้วก็มีนักเล่าด้วยวันนี้นะแล้วก็พลานแบงของเราเดี๋ยวจะ ดำรงชีพเอาชีวิตรอดกัน2 วัน 1 คืนเททะเลตรังนะครับนะอันดับแรกเราไปตกมึกกันก่อนเทจังกับเพื่อเอามึกตรงนั้นแหละมาเป็นอาหารในการดำรงชีพของพวกเราไปตกมึกกันก่อนต่อเดี๋ยวจังกับจังกับ มาถึงเกาะจังกาบเป็นที่เรียบร้อยครับเกาะจังกาบนี่มีไล่เจอนะ ถ้าว่าจะเป็นเจ้าเล่ห์ว่าคนที่เกิดมาตกปลาบางที่อาจจะไม่เรียกว่าจังกาบเราก็เรียกว่าอะไรกันมั่งนะคอมเมนต์มาบอกกันทีตรงนี้เกาะจังกาบเราจะตกมึกกันก่อนนะมันก็ว่าห้าเนื้อห้าวัตถุดิบในการปรุงอาหารก่อนนี่วันนี้ ถ้ามาจิกเปียวครับนี่น้องฟิล์มครับผม
สวัสดีครับ
สายทองบีดใช่ไหมครับเกาะสุกรนะครับนะตอนนี้ปี
ใช่แล้ว
พี่นุ่มครับพี่นุ่มสวัสดีครับมาจากไหนครับพี่นุ่ม
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ มาจากปัตตานีครับ
ก่อนถ่ายนี่นะอันนี้พี่นุ่มทำงานอยู่ที่ไหนนะ
ครับผม อยู่ดับเพลิงครับ
ดับเพลิงกล้องเทศบาลนครตรัง
ห้องเทศบาลครับผม
ผมวันนี้นี่งานมาไหมพี่นุ่ม
ไม่ได้นี่กับโดด
เด้อ <laughs> รายการนี้ทีมงานพวกเราครับนี่บางสั้นนะครับโกกิมแล้วก็ร้านแบงค์นะครับผมนี่เราต้องควักความว่างไว้กับร้านแบงค์แล้ววันนี้เพราะว่าข้าวส่งข้าวสั้นอะไรไม่ได้พามาเลยนะครับนะเรามาว่างน้ำบ่อหน้าแล้วแล้วก็นี่สู้เนียมครับสู้เนียมตะมันอะไรครับสู้เนียมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับรู้สึกว่าด้านหลังจักกันใหญ่เลยอะไรเดียวมึกไต่เกล้าครับปีไรครับ
ไม่ครับ
ปีนายนะปีนายจักแล้วครับเหล็กเดียวคนแรกเลยครับเปิดว่าเลยไต่เกล้าครับไต่เกล้าโอ้มาอีกแล้วไต่เกล้ามาอีกแล้วอ๋อไม่นะก็มึกนี่อ้อไม่ มึกอ้อไม่มึกอ้อ
ตัวเติบหนัก
ไม่ปลื้มมาน้ำเปล่าไม่ปลื้มเนี่ยมาดำๆนี่ นี่จ้าสวยงามสวยงามซีซั่นสวยงามปีล่วงแกแบบเปลือปีล่วงแก
ไปล่องก้อยตกปลาครับไปล่องไม่ก้อยจานมันจะนำตกมือ
สโลแกนปีล่วงปลื้มนะแต่ว่าเนี่ย
ไปล่องไม้ไม่ได้เงี้ยทอดมินมือ
เนี่ยต้นมินมือ
ประมาณปกติไปล่องปลาแต่ว่ากัน เราปลาจุดใหญ่มากัน
ปลาจุดใหญ่มาครับผม
ครับปลาจุดใหญ่มาปลาเบอร์6,000มาซึ่งเอามาตกมึกตามมันดูเลย
มันครับ
เอาเปรียบมึก
มาแล้วครับฟิล์มครับฟิล์ม นัดช่วยดูทีครับดูทีครับ ไต่เก้าอ่ะเปลือบไต่เก้าอ๋อ
อะไรครับเดี๋ยวกำลังโพกกุ้งอยู่นี่
ไต่เก้าอธิบายเรื่องเนี้ยในการตกมึกที่เป็นเนี้ยได้มันเปลือ
อ๋อกุ้งเตี้ยมอันนี้
กุ้งเตรียม
แต่ถ้าว่าตั้มได้กิ่งไม้นี่ใช่เบ็ดเราก็มากิน
นั่นเนอะ
มึกกัน
จริงอะ
นั่นแหละ
แต่นี่ก็ทำให้มัน
นี่ไม่ตันได้จากที่เอาเบลล่าแล้ว
จูเนียมได้แล้วจูเนียมได้แล้วจูเนียมจากอะไรมาครับโอ้มึกตัวเต้าตัวเต้าตัวเต้า โว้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  วู้ ตัวนี้สุดยอดใจช่วยใจช่วยตัวนี้ใจช่วยใจช่วยใจช่วยไม่อดแล้วพวกเราไม่อดแล้วอย่างน้อยมึกได้กินแล้ว12ชีวิตแต่อยู่บนเรือเราต้องควักความหวังไว้กับความอุดมสมบูรณ์ของตองทะเลตรังนะว่าเราจะรอดกันไหมแต่ว่าด้วยความอุดมสมบูรณ์มั่นใจว่ารอดแน่นอน เอา
มาแล้วตัวมาบอกเก้า
เอ็นที่พระเอกต้องออกโรงเองแล้วเพราะว่าเล่น้องๆก็ตอกก็ ถือว่ายังไม่ได้ตามเป้านะต้องลงมือเองแล้วช่วยกันเพื่อหาวัตถุดิบในการดำรงชีพของพวกเราวันนี้10เรือชีวิตที่อยู่บนเรือนะเราจะไปแคมปิ้งกันที่เกาะสวรรค์แห่งท้องทะเลตรังนั่นคือเกาะเราเลี้ยงแต่อันดับแรกเราต้องมาตกมึกอาหารกันก่อนที่เกาะจังกาบตรงนี้อยู่ข้างเกาะช่วยเลยครับ มีลินจีวัวข้าวแต่บินโฉบอยู่รู้สึกว่าจะมีรังมันนะที่บนเกาะจังกาบนี่มีนกอินทรีซึ่งคลื่นลมสงบด้านนี้เป็นเกาะเปตราด้านล่างนู้นเป็นเกาะเกียงด้านนู้นเป็นเกาะเราเลี้ยงบรรยากาศดีวันเย็นๆนะเดี๋ยวรอแล่เหล็กเดียวที่เขาจักกันมาง่ายสุดก็จักตามใจคิดเหล็กเดียวนะพอไปตัดลงมือเองนี่ต้องนัดลูกขึ้นนะต้องการเตรียมตัวกดใต้เรียนนะเดี๋ยวนะ
ได้ครับ
ได้มาอีกแล้วฟิล์มได้มาอีกแล้วโอ้ ไปนู้นไปนู้นไปนู้นมึกกลัวกลองนะว่ะพี่เมื่อกี้มึกกลัวกลอง กินดีนัดวันนี้มึก บางกาว่ากินดีอะไรมึกตำซาซิมิได้แบบนั้นเลย วันนั้นตัวมุกบางกามุกนี่ ว่ามึกกินดีนะบางกาว่านี่นะบางกาว่ากินดีผมหมายถึงว่ามันกินแบดนะแต่บางกาว่ากินดีจังว่าตำซาซิมิกินดีนุกนั่นนุกนั่นกับบรรยากาศท้องทะเลตรังใครอยากมาบรรยากาศแบบนี้หลายคนนี่ตามมาว่าเบอร์ไต่กาวที่กับพี่ตาเดี๋ยวขึ้นตัวเต้าๆให้เลยเนาะตอนนี้ว่าไล่คนตักมาเป็นรอยแล้วมึงตักมาก็เบอร์ของเก่า บังตัดโจสักกิ้วแล้วบังตัดโจสักกิ้วแล้ว มึกห้อมมึกห้อมห้อมมาบังกาวบังกาวนี่ห้อมมามึกนี่
ดุ้มแรกครับ
ดุมแล้วดุมแล้ว โอ้ยได้กัวเลยได้กัวเลยสุดยอดนี่สุดยอดสุดยอด
ครับเราดุ้มแรก
ครับแล้ว ลาบแล้วโต คืออย่างที่บอกว่าวันนี้เราไม่ได้เตรียมเรื่องข้าวสารอะไรมาเลย ซึ่งตอนนี้นี่
ไม่จะไม่ได้เตรียมลืม
ลืมครับลืม ซึ่งตอนนี้เราค่อนข้างจะเหนื่อยแล้วซึ่งพอดีตกมึกมาได้แล้วก็มีเชฟในตำนานของพวกเรา ซึ่งอันนี้นักเราปลาตำเนื้ออะไรเดียวซึ่ง ปลาไม่กิน
เรากินอีก
กับเรากินเองครับ ต้องกินตัวก่อน
โอ้ยนั่น
กลับด้วยนะเรื่องนะกลับด้วยนะ
รองเลย
หล่อเนี่ยรองที่ ดีใจที่เรามาดีใจใช่ไหมเป็นปื้มตื่นตันใจไปนั่นนะ ก็อย่าร้องอย่าดราม่าที่วันนี้มานุกกันเราไม่ต้องมีน้ำตากันนะวันนี้นะ
วาซาบิเยอะเกินไปไหม
<laughs> ของผมจิ้มอันนี้วะนี่ อันนี้คือโชยุบ้านเราครับอันนี้ไม่ใช่โฆษณาแต่อย่างใดเป็นน้ำปลาตราแกะนะนี่คือข้องโกจังหวัดตรังบ้านเราเลยนี่น้ำปลานี่แล้วก็หลักบิวแล้วไม่รู้อะไรเดียว
เนยไม่ได้พิบไก่มึก ไก่มึก
ตำเนียนกันด้วยตำเนียนดีผมตาดีตาปลัน
ตามเดียว
เอานะก็ยับก่อนตรงนั้นยับก่อนเอา
เมื่อกี้มันแตกเลย
จิ้มน้ำปลาตาเป็ด
เกะเปะในน้ำกล้วยนู่น
นี่
สั่งเสื้อเลย
ล่ะ
วันรุดไปแล้ว
มึกเป้ไปแล้วก็ คืออย่างที่บอกว่านี่เรามาฟิวแบบติดเกาะที่ไต่กาวบอกนะไต่กาวก็ไม่ได้เตรียมข้าวสารข้าวอะไรมาเลยนะกินก่อน
เอามานี่มา ใกล้
อร่อยว่านนะ เนี่ยครับเมนูรองตองของพวกเรากินมึกดิบๆมาตอกมึกมันก็ต้องกินมึกดิบๆซาซิมิแบบนี้ตอกมึกกันก่อนนะพวกเรานะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเตะเกาะเราเลี้ยงอะนุกนั่นนุกนั่นวันนี้นุกนั่น
กี่หัวตัวเนี้ย
โอ้ย ปลาเต็กลาปลาเต็กลานี่ไว้ตำเนี้ยแต่เดี๋ยวนะ มาแล้วครับผม
ตัวนุ่มปั้นเลย
โอ้โห มึกอ้อมมึกอ้อมจิตหน้ามาไม่ปลื้มจิตมึกนี่ บรรยากาศกำลังดีมึกก็กิน อันนี้ต้องเป็นสปอนเซอร์เราเลยนะครับตราแกนี่ตอนนี้เราจัดให้เต็มที่เลยแล้วรอดกับตราแกเลยครับมึกสดๆกลางทะเลสดวันนี้ต้องลงไปกินในเล่แล้วต้องตะกี้ปอนะเปล่านะผมปอเป็นกัดไส้ เลอะตะกี้ก็ไม่ปลื้อครับ ตกใจไหมนะก็ วงแตก วงแตกเลย ยอดยอด ธรรมดาบางตัดไม่ธรรมดา
อ้อมแน่นอน
เขา บางเขาเหนียวเชื่อไหมนี่บางเขาบางเป็นเหนียวเชื่อไหมนี่นะ
มามันเลย
สุดยอดครับบางเขาสุดยอดได้ตามสั่งจริงเลยเดี๋ยวผมว่าบางเขาก็ชีดแบบมึกหน้ากลองถึงกับบอนไปตุ๊กไต่กลอกันแล้ว
หลังจากตกหมึกได้วัตถุดิบในการดำรงชีพ เราจะขึ้นไปติดเกาะหลาวเหลียงกัน1 คืน บนเกาะที่ได้รับฉายานามว่าสวงสวรรค์แห่งท้องทะเลตรัง เราจะไปอยู่กินลับนอนกันปันปลือบนเกาะที่ไม่มีคนอาศัย จะมีอะไรนุกนุกให้ทำกันมั่ง และที่สำคัญสวงสวรรค์แห่งนั้นจะสวยงามแค่ไหน ติดตามได้ใน EP ต่อไป ติดเกาะหลาวเหลียงสวงสวรรค์แห่งท้องทะเลตรัง